นะ
เศร้าแล้ว
เออ
โดนหางพายุนะทุกคน เอาฉุกเฉินได้กัน <laughs> อยากอาย ไม่ได้มีปัญหา เฮ็ดกลุ่มจังซี่ก็อึดอัด
อึดอัดแล้วมันสิเบื่ออย่างกันฝนตกอย่างเดียวบ่
มันสิกูนี่ก็ที่สวน
เออ
ฝนตกไปนะมันชื่น
ฝนเศร้า3 มื้อนี่ ฝนมันหยุด อันนี้คันนี้ก็เสร็จอีกคันเด้อ เตรียมส่งงานครับ อันนี้เป็นอดีตแท็กซี่ครับคันนี้เป็นอดีตแท็กซี่ เป็น 2K เต็มระบบครับ สีพื้นกับ 2K แลกเกอร์ 2K ทุกอย่างเป็น 2K เบิดครับ เต็มระบบจังในกระช่ำกับเงา ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากเฮ็ดสีก็ติดต่อมาได้ อู่อยู่เพชรเกษม 91นะครับเด้อซอยลุงว่านอ้อมน้อยสมุทรสาคร 0949382613 นะครับ ส่งภาพรอยตำหนิชัดรอบคันนะครับได้มาตีราคาทางแชทได้เลย พวกสีแตกรอยบุบหลอกหลอนทั้งสี่ครับ ให้ถ่ายเป็นภาพนิ่งครับส่งมา พอภาพวิดีโอลางเทียมันย้อนเบิ่งยากนะครับ มันตีราคายากเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละครับนี่ อันนี้เป็นแท็กซี่ ปลดป้ายเบิ่งยังไงก็คือรถบ้านครับบ่คือแท็กซี่จักเม็ดเห็นบ่ความเงาความฉ่ำมันได้นะครับ โอเคครับ